เนี่ยเราต้องไปเปิดดู
เขียนไว้ดิ เขียนโค้ดไว้ที่มันเสียเนี่ย
ใน ในของรุ่นนี้
ถ่ายไป
นี่ไง
ใช่ มันจะมีหนังสือให้เราไง หนังสือให้เราเล่มหนึ่ง
นี่ไงถ่ายรูปโค้ดไปเลยเนี่ย
เราก็ไปเปิดเนี่ยโค้ดดูว่า
โค้ดดูโค้ดมันอะตัวเสียตัวที่เสีย
ไอ้โค้ดเนี้ยมันคืออะไร
ดูดูครับพี่
ตัวสีแดง
อันเดียว สองอัน
ตอบเหรอ
อีกอันหนึ่งก็
ไม่มีคู่มือ อ่านค่าแต่ว่าเราก็ไม่รู้ดีว่าตรง
ช่างคม circuit
อีกอันหนึ่งก็อันนี้
ไหนมันเสีย
ให้โค้ดมาเลย
มันจะให้โค้ดมา อืมแต่แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าโค้ดที่มันบอกคือตรงไหนเสียไงของรถอ่ะ นึกออกไหมแต่คู่มือไม่มีเหรอ ก็นี่แหละเรา
เนี่ยอีกตัวหนึ่งก็คือโค้ดนี้
กี่รายการนะห้าสิบรายการ
นี่ ตัวนี้
เราเช็คได้ห้าสิบรายการแล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนเสียโค้ดโค้ดมันขึ้นมาเป็นบอกเป็นโค้ด
พีหนึ่งสองเจ็ดสอง
บอกเป็นรหัสเป็นโค้ด
เออรหัส
พีหนึ่งสองเจ็ดสอง
อ่า มันจะสีเขียวหรือสีแดงนะ
สีแดง
สีแดงใช่ไหมที่เสียคือสีแดง
อืม
สีที่เสียเลยสีสีแดง
ทีนี้นี่แหละเรามันตึ๊บตรงนี้ว่าตรงไหน
วาล์ว
อืมวาวโอเค
เสียเนี่ยมันคู่มือไม่มีไงอาจารย์ก็ยังบอก
เออวาล์วแล้วผมเสียใช่
อ้าวรู้
ไม่รู้ว่าตรงไหนใช่ไหม
รู้ยังไม่ได้เปลี่ยน
เสร็จเลย
รอพี่สินนี่แหละ
อืม
กลุ่มสีเขียวคือเซ็ตกลับค่าเดิม
วางไม่ได้
ทำได้อย่างนี้เลยเหรอ
ตึ๊บเลยแหละช่างเอาไปก็ไม่รู้งั้นตรงไหนเสียเช็คได้อย่างเดียวแต่ว่าไม่รู้ตรงไหนเสีย อ่า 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 แต่ช่างก๊อฟรู้ป่ะเนี่ยอ่านรหัสเป็นป่ะเนี่ย นะ มันมันขึ้นแล้ว รหัสแบบแบบไหนนะ ภาษาอังกฤษเหรอ มันจะขึ้นมีตัวเลขด้วยป่ะ
มันตบป่าวะ
ร้อนเหรอ ลวกไส้นะ
ปลอดภัยไป
แล้วโอ้โหคนไม่เคยใช้แล้วเอาไปใช้แล้วจะรู้ได้ไง เริ่มเลย อาจารย์บอกว่าทุกนี้มันมีภาษาไทยนะ เออ ภาษาไทยอ่ะมีแบบภาษาไทยไหมแบบนี้ตัวแบบนี้มีภาษาเป็นแบบภาษาไทยพี่ แต่ทีนี้เป็นรุ่นอยู่นี่แหละอยู่โรงเรียน ที่มาเรียนนี่แหละอยู่อาจารย์เนี่ยรถอยู่ก็ลองเสียบปลั๊กดูมันขึ้นบอกอยู่สองสองสามอย่างสองสองรายการเนี่ย สีแดงนะ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนเสียรู้มีมีรหัส มีโค้ดขึ้น ตัวที่เราจะรู้เนี่ยว่าไอ้ตรง
สี่ห้าสิบหก
ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคือรหัส
สิบหกยี่ห้อ
ที่คู่มือก็เจ๋วเราเปิดไปคู่มือได้ เฮ้ยอันนี้จะไปหารหัส
สิบหก
เข้าตั้งค่า
มันบอกเป็นอะไรนะ
อ๋อมันอยู่ engine ใช่ไหมเมื่อกี้นี้จ้ะ
อืมก็เข้ามาที่สแกน
อืม
กดนี่แล้วก็กดของเรา อยู่ในโซนเอเชีย ใช่หรือเปล่า
อืมอยู่ในโซนเอเชีย
มันจะเขียนว่าคือถ้าเกิดเซนเซอร์เกียร์มันขึ้นเป็นยังไงเกียร์เหรอภาษาอังกฤษเหรอ คำเกียร์เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม ประมาณนั้นใช่ไหม โอเคโอเคเดี๋ยวอาจารย์เช็ค บอกว่าถ้ามันเป็นที่เกียร์มันจะขึ้นเป็นตัวภาษาอังกฤษขึ้นคำว่าเกียร์เลยนะ
มันไม่ขึ้น
โค้ดมันจะแต่มันจะไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนแต่มันจะขึ้นเป็นศัพท์ คล้ายๆมันศัพท์
ไม่ มันจะขึ้นเป็นรหัสนั่นแหละรหัสอย่างที่ผมบอกนั่นแหละตอนนี้ว่า
อ่า
เราต้องต้องรู้รหัสมันด้วย
ในสมุด
มันจะเจาะจงที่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 ตัว ตัวอุปกรณ์เลย
ตัวที่เสียเลย
เออที่เสียเนี่ย
รหัสตัวนี้คือเสียแล้วอย่างเงี้ย
เหรอมันใกล้จะเสียใช่ไหมแต่ขับได้ประมาณนั้นนะอ๋อ
อืม ใช่ อย่างมุดรหัสเองเนี่ย
อืม
สึกหรอแล้วอย่างเงี้ยอ่า
อืม
<laughs> มันเติมหัวเชื้ออย่างเงี้ย
เขาเขารีบขายไหมเนี่ย
อืม
ไม่ได้เรียกหรือไหมอ่าไม่ได้เรียก
พี่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวผมดูว่า
ศึกษารหัสก่อน
ใช่ใช่ผมว่าน่าจะ